Action ภาพวันนี้ครับผม เราอยู่ในช่วงการ ตื่นเช้ามาก็เป็นอย่างนี้แหละครับกดแชร์กดติดตามกด กดกับเอ้าชนี้เครื่องบินเต้นครับ ดูท่าทางเครื่องบินเต้นครับ ถ่ายแบบชัดๆยังไม่ได้ครับ ต้องถ่ายประมาณนี้ก่อนครับ ให้ให้ยอให้ยอให้เย่ โอเค ชัดแล้ว เอ๊ลูกใครนะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงโดนแทงแล้วไม่โผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
เนี่ย โอ้ อะไรเนี่ยระวุ่นรวย
กูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยาก
เออ เอ๊ใส่แว่นนี่เหมือนโชเปอร์อยากชลบุรีได้นะ
กินมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู
เยอะแยะ
กูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิ
ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัด อยากโดนช้อนแกงว่ะ แท็กนวงหลัด
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
แท็กนวงหลัด โยโยโยยายลานจิกระดามลัวจิกระดามลัวจิกระดามลัว ดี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 เจแท็กเทนเทนชาแนลแวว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  ขอเป็นกำลังใจกับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเลยครับ ทำงานใกล้ไกลครับแท็กเทนเทนชาแนลขอเป็นกำลังใจครับ อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรครับ พาปัวย่าเต้นงี้แหละอ๋อเอาอย่าโดนชนแกงเหรอ